วันนี้พลิกโฉมรถคันเก่าเถ้าแก่มะลิเรามาตระเวนกันแถวถนนสีลม เนื่องจากมีท่านผู้ชมทางบ้านแจ้งข้อมูลมาว่า แถวนี้มีร้านกาแฟโบราณ ที่รสชาติถูกใจคอกาแฟสมัยใหม่ นั่นก็คือร้านป้าแขกกาแฟโบราณ ร้านป้าแขกกาแฟโบราณได้ชื่อว่าเป็นร้านที่ชงเครื่องดื่มได้เข้มข้นมาก เรียกได้ว่าคนที่ชอบรสหวาน ไม่ต้องกลัวว่าแม่ค้าจะหน้างอหวงของ ร้านนี้ป้าแขกแกใส่ไม่ยั้ง สังเกตได้จากผึ้งที่มาตอมหน้าร้านอยู่เต็มไปหมด
ก็ร้านนี้อร่อยอะค่ะ รสชาติเข้มข้นหวานมัน ก็มาซื้อเกือบทุกวันเลยอะค่ะ
มีชาโบราณ มีกาแฟโบราณ ทางร้านเราขายดีมากค่ะ อากาศร้อน อยากจะได้พัดลมสักตัว ไม่รู้จะเสียบปลั๊กที่ไหน ทำเลทางร้านก็ดีนะคะ แต่ไม่มีสีสันสะดุดตา
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยเพราะเป็นลูกค้าคนพิเศษของเรามะลิใจดี รีบจัดการพลิกโฉมรถคันเก่าให้เป็นเถ้าแก่มะลิทันที รถเข็นมะลิลดโลกร้อนคันนี้มีความพิเศษกว่าใคร โดยมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์รับพลังงานแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ากระแสตรง เพื่อนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้งาน การติดตั้งไม่ซับซ้อนอย่างที่คิด เริ่มจากการเชื่อมสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าสู่ control charger หรือตัวควบคุมการชาร์จ จากนั้นกระแสไฟจะถูกบรรจุเข้าในแบตเตอรี่ พร้อมสำหรับการนำไปใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในรถเข็น แถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกด้วย
เพื่อเป็นการขอบคุณร้านค้านะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรามาโดยตลอด วันนี้ทางบริษัทเราจึงมาพลิกโฉมให้เป็นเถ้าแก่มะลิคนใหม่แบบนี้แหละค่ะ
อยากชมรถเข็นสวยๆ ชิมเครื่องดื่มอร่อยๆ ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านป้าแขกกาแฟโบราณ ยินดีต้อนรับครับ
นมตามะลิใหม่และสด ทุกทุกหยด